สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์จำหน่ายแล้วมากกว่า 800 ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม โยโยโย ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชม <laughs> อีกแล้วที่รับชม และที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม RID HiFi นะครับวันนี้เป็นไมค์ วันนี้เป็นช่วงแกะกล่องลอง test นะครับช่วงนี้จะมาบ่อยเหลือเกินนะครับนี่ไมค์นะครับผมหนีบเสื้อนะครับ deegee ราคาไม่ถึง100นะครับ100เหลือๆนะครับมีทอนด้วย นะครับอันนี้ผมซื้อมา2ตัวนะครับผมจะเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์นะฮะเครื่องนี้เอาไว้พูดคุยกับผู้เล่นนะครับ อีกตัวหนึ่งผมจะใช้กับ GoPro ที่ถ่ายอยู่ณตอนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็นไมค์เสียงจาก GoPro นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาต่อกับคอมพิวเตอร์นะฮะอีกแล้วนะฮะ ก็คลิปที่ออกไปนะครับเป็น ไมค์ตัวนั้นนะฮะตัว ที่อยู่ผมเอาผูกไว้ตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็ต่ออยู่แต่ว่าผมย้ายเสา มีโคโยตี้เลย <laughs> ย้าย เสาจอตัวนี้นะฮะเดี๋ยว ย้ายเสาจอตัวนี้นะครับมัน พอดีผมตอนแรกเสามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วลำโพงมันนอนแล้วก็ผมไม่มีที่วางลำโพงให้มันตั้งนะฮะผมก็เลยย้ายเสานะครับย้ายเอาเสามาฝั่งนี้ ในวันที่ย้ายเสาแล้วผมก็ต้องย้ายมิกเซอร์ด้วยพอย้ายปุ๊บ ผมอาจจะดึงแรงไปนิดนึงครับ มันขาดครับอันเดิม เห็นไหมอันเนี้ยสายไมค์หนีบเสื้อมันอาจจะขาดครับผมอาจจะให้ความรุนแรงไปนิดนึงอาจจะขาดนะฮะ มันก็ขาดแหละเพราะว่าไม่มีเสียง ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาชดเชยนะฮะเอาละ มาดูนะครับสเปค คร่าวๆนะฮะอันนี้เป็น ศัพท์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะ <laughs> Spectral นะครับก็คือสเปคนั่นแหละนะครับเขาบอกว่า frequency ก็คือการตอบสนองนะฮะการตอบสนองที่เสียงที่จะได้รับนะฮะ เข้าไปในไมค์ตัวนี้ก็คือ30 เฮิร์ตซ์นะถึง15กิโลเฮิร์ตซ์นะครับ30เฮิร์ตซ์นี่ก็ถ้าเป็นเสียงลำโพงเบสก็น่าจะเข้าไปได้อยู่นะครับต่ำถือว่าต่ำอยู่นะครับ30เฮิร์ตซ์นี่แล้วก็ impedance นะครับค่า impedance ก็คือ 2.2 K โอห์มนะฮะ impedance ก็คือค่าความต้านทานนะฮะแล้วก็ sensitivity นะครับคือความไวของเสียงนะฮะเนาะเห็นกันหรือเปล่านะเอ้ยกล้องมันไม่โฟกัสมันเป็น GoPro นะฮะความไวของเสียงก็อยู่ที่ ลบ50 dB นะครับ แล้วก็บวกลบ50 dB เอ๊ะลบ50 dB นี่มันจะดังไหมก็ไม่แน่ใจปลั๊กนะฮะเป็น 3.5 นะฮะความยาว 2 เมตร เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ลบ52 dB เหรอ ระดับ dB เหรอฮะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้กัน เขาดูกันยังไงไม่รู้นะ ในมิกเซอร์ก็ไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วย เอาเป็นว่าช่างมันครับ เดี๋ยวเราลองต่อก่อนนะครับ มันจะใช้ได้ไหมเนาะ ทีนี้ผมจะต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ โดยการไม่ผ่านอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ เปิด เอ้ยไม่ได้ เราต้องเสียบก่อนนะ เสียบให้แจ็คมัน detect ก่อน แล้วก็เปิด OBS ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยว หาอะไรมาลองเท้า เดี๋ยวกลัวไฟดูดนะฮะ <laughs> ก็สายกาวผมยังไม่ได้เดินนะครับ สายกาวไอชุดคอมพิวเตอร์เนี่ยกระดาษ ยืนบนกระดาษครับ หรือไม่ก็หาผ้าอะไรก็ได้นะครับตีนผมเล็กครับเหยียบได้บนกระดาษ เฮ้ย ไม่ได้ ต้องเปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวเปิด OBS อัดให้ดูนะครับ ตอนเสียบเข้าไป อ่ะ โอเค น่าจะเป็นตัวนี้ เห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีเสียงแล้ว แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ โดยตรงฮะ สีชมพูนะครับ เข้ารูสีชมพูนะฮะ ไฟก็ไม่มองไม่เห็นอีก จึ๊บ เรียบร้อย นี่เขาบอกว่า พบเจอแล้วนะฮะ ขั้วสัญญาณเข้าเครื่อง ขั้วต่อไมโครโฟนนะครับ ให้เลือกเป็นขั้วต่อไมโครโฟนนะครับผม หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ โอเค อันนี้เป็นรูปไมค์ขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ มีตัดเสียงรบกวนยกเลิกเสียงกล้อง เอาละเดี๋ยวผมจะลองพูดใส่ไมค์ดู จะใส่ได้บอ ต้องมาเลือกไอใน OBS อีกนะครับ ให้เป็นไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟน Realtek นะครับผม เพราะว่าการ์ดตัวนี้มันเป็น Realtek นะ เฮ้ย ขึ้นครับผม ชัดด้วย แล้วก็มัน นี่ เดี๋ยวเอาภาพจากกล้องนะครับ แต่ว่าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เอาภาพจากกล้องนะครับ แล้วก็เอาเสียงจากไมค์นะครับ รู้สึกว่าใช้ได้นะ ดังด้วยนะครับ ตอนนี้ระดับเสียงไมค์อยู่ที่ เดี๋ยวก่อน ขอดูแป๊บนึงนะฮะ Record ระดับเสียงไมค์ 85 นะครับ แล้วก็มันมี boost อีกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใน OBS น่าจะสุด โอเค ใน OBS สุดแล้ว ผมจะลอง boost นะครับ อุ้ย ตัดน้อยด้วย เห็นไหม ตรงเนี้ยออกไป boost 100ครับ100 boost 100ครับ แล้วก็ใส่มี boost อีก บวกอีก 10 dB ฮะ peak แล้ว น่าจะ peak แล้วครับขึ้นสีแดงแล้ว โอเค cut ในคอม cut เลยนะฮะ นะครับผมตรงนี้นะฮะสาย จะ <laughs> ให้ตายเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ถ้าต่อโดยตรงเนี่ย สายมันจะถึงตรงนี้ไหมนะครับ เวลาผมพูดคุยกับผู้เล่นเนี่ย ตรงระยงระยางแบบนี้หรอ มันก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบอะนะ เดี๋ยวลองเอาลอดใต้โต๊ะดูนะครับ ผมจะลองลอดใต้โต๊ะดูนี่ฮะโอเคเนาะประมาณนี้นะฮะนี่เอาหนีบไปตรงนี้ โอเคเนาะก็ในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใช้มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็ ถ้าใครมีหัวแปลงนะครับ หัวแปลงดีๆนะ ที่มันแปลงเป็น2ขีดนะครับ แปลงเป็น2ขีดแล้วก็เข้าไปแจ็คใหญ่ได้เนี่ยก็ต่อกับมิกเซอร์ได้นะครับ แต่ว่าผม อันนั้นเป็นอันเดิมมันต้องใช้กับ4ขีดนะฮะผิดประเภทมันก็ไม่ติดนะครับผมไอหัวแปลงแจ็คแปลงทั้งหลายเนี่ยนะฮะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วครับผมถ้าต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วมันมีเสียงนะเอ้ยมันยังมีเสียงขึ้นอยู่เลยเนี่ยไม่รู้มันช็อตหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมลองฟังดูนะฮะจะว่าไปแล้วก็ลองฟังได้นี่ เดี๋ยวนะวิดีโอใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองฟังดูนะภาพจากกล้องนะครับ แต่ว่าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเอาภาพจากกล้องนะครับ แล้วก็เอาเสียงจากไมค์นะครับ
เฮ้ยดังอยู่
รู้สึกว่าใช้ได้นะ
เฮ้ยดังอยู่นะ
ดังด้วยนะครับ ตอนนี้ระดับเสียงไมค์อยู่ที่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปฟังตอนบูธกัน
ขอดูก่อนนะแป๊บนึงนะฮะระดับเสียงไมค์85 นะครับ แล้วก็มันมี boost อีกนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง
เฮ้ยหล่อเลยนะเสียงหล่อเลย
ใน OBS น่าจะสุดโอเคใน OBS แล้วก็ใส่มี boost อีก
เฮ้ยดังละ
บวกอีก 10 dB ฮะ
โอ้โคตร
peak แล้ว น่าจะ peak แล้วครับขึ้นสีแดงแล้ว
โอเคโอเคใช้ได้นะแต่ว่ามันมีแบบกึกกึกกึกนิดนึงเมื่อกี้
น้อยด้วย ไปกับ boost 100
ใช้ได้นะครับมันมีเสียงแกะๆนิดนึง <laughs> โอเคใช้ได้ละโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับทดสอบกับคอมพิวเตอร์เนาะใช้ได้นะไปละนะครับผมวันนี้ผม RID HiFi ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชื่นชอบก็กดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยไมค์ราคา100มีทอนนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับคำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยด้วยนะฮะผู้ไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะโอเคไปละวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ